น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอก Daiwa นะครับ PT ร้อยนะครับ PT ร้อยนะนะครับบอกเลยว่าตัวรอกเนี่ยสีดำตัดทองนะครับดำเงาตัดทองนะ ถือว่าเป็นความสวยที่ลงตัวมากนะครับ ดูหรูหราเรียบหรูมีสไตล์นะครับเป็นไงนะครับความสวยนะนะครับ ก็ยังมีโลโก้ Daiwa แล้วก็ปรับหน่วงนะครับ นี่เลยสไตล์ของ Daiwa นะครับหน่วงเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ รอบ เจ็ดจุดสาม แป้นกดขนาดใหญ่เหมาะมากนะครับ นี่ กดได้เลยนะครับ Star Deck สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะแขนก็จะมีงุ้มเล็กน้อยนะครับหนอบมาแล้วนะครับ มาดูระบบหน่วง เดี๋ยวถอดให้ดูนะ อืม นี่ครับหน่วงของ Daiwa ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว spool เห็นไหมครับ มีลูกปืนนะฮะชุดเฟืองเป็นทองเหลือง รอกใหม่นะครับ รอกใหม่มือหนึ่งมีประกันนะ ปิดแล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับ ง่ายๆ สวยๆ ลื่นๆนะครับนะมาดูสเปคคร่าวๆกันหน่อย รอบ เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับ น้ำหนักตัวรอกก็ สองร้อยห้ากรัมนะ สองร้อยห้ากรัมนะครับกำลังเบรก หก กิโล ถือว่าสูงอยู่นะสำหรับรอกหยดน้ำนะฮะนะครับ เก้า ลูกปืน เก้า ลูกปืนนะให้เยอะกว่าตัวอะไรนะ พี อาร์ ร้อยอีกนะครับ อันนี้ให้เยอะกว่าตัว พี อาร์ ร้อยนะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีเลยตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับนะ มีหมุนซ้ายเข้ามาแค่ตัวเดียวนะ มีหมุนซ้ายเข้ามาแค่ตัวเดียวด้วยนะครับ นานๆมันจะมาทีหนึ่งนะสำหรับรอก Daiwa นะครับ มาน้อย มาน้อยแต่มานะ โอเค จัดไปครับผม